ตรงนี้แก๊งบอลลุยเลย มันก็ได้ พกมีด
เดี๋ยว ไม่อิ่มเดี๋ยวสักไม้หนึ่ง
ไม่อิ่มเหรอแล้วไม้ไม่มีเบี้ยแล้วนะเชื่อกี่ไม้น่ะ
ขายเลย
ไม้อะ ไม้อะเกมเนี่ยไม้แหละงั้นไอ้เบลอ มึงจะจับเล่นมันกูตบเลยมันไปเดี๋ยวเนี่ย
ไอเวนตัวทับกู อาจจังวะ
แต่มีอะไรมึงอ่ะกูเตือนไม่ได้เสียมา
เดี๋ยวแม่งตกลงไปเป็นยังไงวะ
แม่ก็เลย
อันนี้กูติดตั้งแต่อันแรกเลยยังไม่หลุดที
จริงนะแล้วมันเสียไม่กูห้าไม้แม่งกูไอ้ที่ดิ จำไปอย่างนั้นประจำมันได้แต่รอบนี้มันไม่ให้
เหม็นขี้หน้าแม่
โอ้ไอ้
เมื่อกี้เหนียววันนี้
อะไรมึงก่อน เดี๋ยวเราไปฟ้องกู
ไปฝากเจอ
บ้านกูไปบ้างไปบ้าง ไป
ไปซื้อของอ่ะพวก มึงต้องเตรียมหนังสือพ่อวัดโกแอบโทรศัพท์มาแล้ว ไม่ค่อยได้ช่วงนี้
แต่ตอนนี้ซื้อพ่อวัดกูวะ มึงแฮร์รี่พอตเตอร์บ้านกูไอ้แม่งนะเล่นหนังไอ้นี่ ไอ้เล่มหน้าหนา
ผู้ตาลงทุน บวช5 วันหนังสือพ่อวัดโก
วันสองมาเมื่อมาถึงก็กลับบ้านเลย เบี้ย
แล้ววันอาทิตย์จะแบ่งปวกจากงานใหญ่ลงเท่าไหร่2 ทุ่ม
กูไปไล่แล้วสองลูก
อ่ะ
กูไปไฮไลท์ให้แล้วสองลูก
เออไม่2 ทุ่มประมาณเกือบทุ่มอ่ะ ทุ่มอ่ะ
กูไปไล่มึง
ว่าเรื่อย
ไล่มึงไอ้เหี้ย
เอ้ยกูออกจากได้ ว่างทุ่มนึงอ่ะ
เฮ้ยกูไม่
เอาเด็กตามนู้นนักเอง โอ้ยมาเฝ้าหน้าร้านเลยมั้งมึง บ้ากากันอ่ะ
มาเขาเรียน
ฮะ
น้องนี่เรียน
เนาะ
แต่มันจะไม่เหรอ
ช่วยด้วยปะได้
อันตราย
มึงไม่ลองส่งคนนั้นเลยมึงเดินเรื่อยๆก็ไทยเดินเล่นมึงแม่
ไทยเดินเล่นเราถ่ายที่เดิมประจำ เดินแต่ที่เดิมๆไหมรู้แหล่งแล้วครับ
ไอ้กูว่าเขาไม่ปลอดภัยกันได้หลังมึงไง
อย่าก็เบสิกกันใช่ไหม เบสิกว่าคนนี้ รู้เพ
ไม่ตามเงาไอ้ บ้าเอ้ย
อ่ะ
มึงก็แค่เงินส่ง เหี้ยไม่ไปเลย
ทิ้งนี่หว่าเรา แท็กกูแก้วเลยนี่ ให้โชว์มลพิษหน่อย
อีนกปีนสัตว์ไหล
เราคนสองคน
เบสิกเดียวกันเลยเว้ย เฮ้ยเล่นเบสิกเดียวไอ้เลยว่ะ เฮ้ยเบสิกเดียวเลยอ่ะโลกเรียนแบบมันไม่ได้เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวถ้ากูเดินเอียงพวกนี้เอียงตามเฮ้ยยากสุดยอดจริงเรียนเทคมาเลยแม่
เฮ้ยน้ำอยู่น้ำ
กินน้ำไม่เจ้าเหรอพวกนี้ ทีนะ
อาบน้ำก่อน
อะไรอูลาลา
ไอ้ยังน้ำ
ไม่ของกูชายเย็นไม่หน่วงเคยเลยวะ
เออไป
อูลาลา
บอกว่า
เชิงซุนเทรีกับเขามาบัมบาบา
ไหวไหม
ใส่หน้าเป็นสิวยังวะ
คนบ้า คนบ้าหายตัวเอง
สมุนอีเหรอ
มึงไง
คือสมุนอี ใส่จิ๋วหน้าผากเลยยังวะ
มึงรู้ยังไอ้ก่อนจะมาเป็นไทยเล่น
มึงเนี่ย
วันนี้เรา
รู้จักช่างเทคนิคไหม
เออแม่อย่าเล่นลงไม่ถ้าเป็นกูกูจะแบบเอารูปแต่ละคนมาแบบเติบๆแล้วแบบใส่เบี้ยก็พอมีภาพได้
เออ
ใส่มา
อันนี้วันนี้เรามาสอนแล้ว
เอออย่าไม่เข้าเลยอย่าเปลี่ยนชื่อเลยโลก
ใช่
มึงขาย
ไอ้นั่นก่อนยังไม่เป็นเด็กไม่ใส่จำไว้จับมันก่อน
ตอนหลังไอ้ขึ้นชื่อกูไอ้เชื่อช่างเทคนิคกับตากล้องเนี่ยมึงคิดขึ้นมา
ยังว่าไอ้เรื่องต่างคน นั่ง
มึงมาไหมเที่ยววันนั้น
ไม่มา
แล้วไม่รู้ช่างเทคนิคเก็บขึ้นมา
เราใส่ชื่อให้เขาเราดัง
คนดูกี่คน
เขาข้างขวาที่ข้างขวาที่หมอไปมีนะที่โอเค
คนมีกี่คนคนดูกี่คน
ไม่ถึง10เสีย
เรายังไม่แชร์ทีไง
แค่
ครูแม่ง
ลูกพี่มึง
โอ้ เธอฉันจะพาเธอไปดูหนัง
นี่เลยเดี๋ยว ก็แต่งกันผมก็ได้ประมาณว่าเราดู
เชื่อฟิล์มด้านนะเดี๋ยว
ไหนไปที่มึงแต่
เนี่ยคนมุมนะ
ไม่ต้องเผาดัง
นะครับนี่คือ โอ้ป๊อปครับผมสวยงามมาก เดินไปเรื่อยๆครับ นี่คือกลุ่มเด็กที่โชคดีกันในโรงเรียนนะครับ คนหน้าสุดนี่คือ น้องเอิร์ธ ป้าบินครับผมคนต่อไป น้องไอซ์แร็กเก้ครับ แล้วคนอ้วนๆนั่นก็คือ น้องบอสผาสุกครับ แล้วคนหน้าสุดคือ น้องนนท์ยิ้มหวานโมดิฟายครับผมคนหน้าสุดเลยนะครับเนี่ยครับคนนี้ครับ น้องนนท์ยิ้มหวานโมดิฟายครับคนนี้ครับผมหน้าสุดเลยครับ มีท่าสวยเลยครับ ไม่อยากจะพูด คนนี้ครับน้องไอซ์ยิ้มหวานโมดิฟายครับผม ซ้ายมือของผมเป็นน้องบอสผาสุกครับผม บอคนนี้นะครับ
จบยังไม่เรื่องเกียรติ
ตามบอลเลยบอลก่อนถูกไหม
คนนี้ครับน้องเอิร์ธ
อดีตเลยอดีต
น้องเอิร์ธหล่อเลือกได้ครับผม
เราเลือกไม่ได้คนนี้
ไม่ชอบกันนะ
มาใหม่ยากๆครับ
ช่วงไหนแต่ละอย่างเลยตอนนี้
ดูครับนี่คือบ้านของเขานะครับเขาอุตส่าห์เช่าไว้เวลา3 ปีแล้ว โอ้ย
ครั้งที่อยู่7 ปีเหรอ
นี่ครับคนนี้ครับน้องเอิร์ธน้องไอยิ้มหวานโมดิฟายครับผม นะครับกระสอบทรายก็อุตส่าห์ขนมาเองเลย
ขัด ได้